นะครับ วันนี้นะครับก็ได้ขึ้นหัวเกี่ยวหญ้านะครับ เกี่ยวหญ้าแพงโกล่านะครับ ก็ ตอนนี้ก็ได้ขึ้นทำกล่องทำอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็ ลูกกิ้งก็ส่งทำแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังประกอบโครงสร้างมันอยู่นะครับ ก็มีออเดอร์อยู่ หลายตัวนะครับ ก็ เร่งทำให้ลูกค้านะครับ เพราะว่าก็ติดปัญหาหลายอย่าง เรื่องของเวลานะครับ แล้วก็วัตถุดิบนะครับ ก็คือสั่งแล้วไม่ได้สักทีนะครับ ก็ทำให้ล่าช้าไปนิดนึงนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ ก็กำลังจะประกอบนะครับ จะประกอบกล่องนะครับ ใส่ เกลียวดันนะครับ ดันหญ้าเพื่อเข้าในช่องนี้นะครับ ก็ตอนนี้กล่องก็ได้ทำแล้วนะครับ เหลือเกียร์แต่งนะครับ กล่องขนาดความกว้างของกล่องก็ 20 เซนนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้กำลังจะก็ขึ้นเครื่องกลึงนะครับทำเพลานะครับ อันนี้ก็ลงไว้นะครับ เพื่อ ให้เกษตรกรนะครับ ได้ศึกษาดูนะครับว่า ทำเผื่อใครจะมีความสามารถนะครับ มีความรู้ในการทำใช้เองนะครับ ก็ อันนี้นะครับเป็น ชุด หัวเกี่ยวของคูโบต้านะครับ เป็นอะไหล่ของคูโบต้านะครับ ของ รถเกี่ยวคูโบต้านะครับนำมาใช้ได้เลยนะครับ ก็มีหลายยี่ห้อนะครับ ใครจะเลือกใช้ยี่ห้ออะไรมันเหมือนกันนะครับ ก็ สั่งซื้อมานะครับ ก็ ประกอบ อันนี้ก็ลอง ทำนะครับ ก็จะเอาไปทดลองนะครับเกือบอันนี้ก็เหลือไม่เยอะนะครับ ก็ โครงสร้างก็ยากพอสมควรนะครับ ซึ่ง อันนี้นะครับก็ใส่หู กล่องนะครับ แล้วก็เกียร์แต่งกล่องนะครับ ซึ่งยังไม่เรียบร้อยนะครับ ก็ ฝากสมาชิกนะครับที่ดูอยู่นะครับ ก็ให้ติดตามนะครับ ก็อีกไม่กี่วันก็น่าจะเสร็จนะครับ 3-4 วันนะครับ ก็ น่าจะเสร็จทดลองได้นะครับ ก็ ขออภัยลูกค้านะครับ ที่สั่งมาทำให้เกิดความล่าช้านะครับ ท่านรอใช้ได้แน่นอนนะครับอันนี้ปากเกี่ยว เมตรหนึ่งนะครับ แต่ก็เกินนะครับ มันเกินอยู่นะครับ ซึ่งความยาวของตัวนี้ก็ตก120นะครับ ก็ หัวเกี่ยวกว้างก็120ครับ แต่ว่าลูกค้าสั่งมาเมตรหนึ่งนะครับก็เพิ่มให้นะครับ ถือว่า ช่วยกันไปนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ของดีราคาถูกนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ